ไม่สวยเนาะ
สวยไหม
เหมือนกูตบไปเถอะ
<laughs> ไม่ได้ตบเด็กเหรอทุกคนไอ้เกิร์มจะตบเด็กนะ
ทรมานจิตใจว่ะไอ้เหี้ย ทรมานใจแห่งใจรักอากิไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยคือมันมีติ่งหีด้วย
เดี๋ยว
เด็กก็มารยาทหน่อยดิ ไอ้เหี้ยแม่ง เห็นอะไรเราก็ข้ามไปควาย
เฮ้ยมีเห็ดหูหนูด้วยไม่ สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราก็มาทำอะไรเกิร์
กินพิซซ่า
แล้วเราเอาตังมาไม่ถึงเท่าไหร่
เออไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ากี่บาทเนี่ยไม่รู้ด้วยนะกี่บาท
เราไม่เราไม่รู้ราคาด้วยนะมันเท่าไหร่แต่เราแม่งเสือกสั่งไปแล้วทุกคน
ครั้งแรกอ่ะไอ้เหี้ยมันแดกครั้งแรกอ่ะ
เออ เอาง่าย
แล้วมันแจกนี่เหรอ กี่ร้อยอ่ะเฮ้ยใช่เหรอยี
ก็มึงคุยหน่อยมันเป็นยังไงวะ
ตังค์ไม่พอครับใครจะได้โอนตังมาให้หน่อย
ไอ้นี่มากินไข่ต้นเลยนะ คือเรา เราไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่เนาะที่อยู่อยู่อยู่เขามาอ่ะเมนูค่ะ แล้วก็เขามาเก็บเมนูใช่ไหมเขามาเก็บเมนูใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเอาเอาเอาหน้าเลยดิคะแล้วอีกหน้านึงเอ้าสองถาดเหรอวะหรือว่ามันซื้อซื้อแถมหนึ่ง
ลุ้นดิต้องลุ้นอ่ะอันเนี้ยต้องลุ้นแล้ว
เออ ไม่ใช่เอาง่ายเรามีรถมาสามร้อยเก้าเก้า
หกร้อยกว่าบาท แต่ขอว่าหกร้อยเนี่ยเลยไอ้เหี้ย
เราไปดูกันว่ามันจะรอหรือเปล่านะทุกคน
แล้วแม่งน้ำเปล่าสามสามแก้วเท่าไหร่นะฟรีเปล่าวะ
เออน้ำเปล่าอีกอะทุกคนมันจะ ไอ้ที่เดียวที่เราไม่ได้สั่งเป๊ปซี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเว้ย ของใคร
น้ำเปล่านะของหนู
และตอนนี้ความรู้สึกแม่งโคตรจะเหงามาก ตอนที่คุณนั้นหายไป บอกเลยว่าอย่างมาก ความคิดถึงแม่งเกินคาด
อ่ะ เค เอฟ ซี นะ เฮ้ย เค เอฟ ซี วะไอ้เกิร์เรามากิน เค เอฟ ซี ป่ะวะไอ้เกิร์เรามากิน เค เอฟ ซี ป่ะ
โอ้ยเหี้ย
เกิร์เรามากิน เค เอฟ ซี ไหมพูดดิ
เออเค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ตายที่ตายว่ะทิม
ต้น
ยอมไอ้เหี้ยครั้งแรกท้ายมันเอาไม่อยู่ดีดีดีกูกินดิ
เอาหน่อยดิ เอามากินอะไร ใคร
ไม่สวยเนาะ
สวยไหม
เหมือนกูตบไปเถอะ
<laughs> ไม่ได้ตบเด็กเหรอทุกคนไอ้เกิร์มันจะตบเด็กนะนู่นเด็กเด็กนู่นน่ะ น่ะเห็นนะ เดี๋ยวไปถ่ายเขาเลยไอ้เกิร์ดิ บินดิมึงบินดิ เกิร์มึงบินต้นไม้ดิ เกิร์มึงบินให้ต้นไม้เขาหน่อยดิ
ต้นโทรดิต้น
ไอ้โทรไปหาใคร
ต้นโทรดิต้นโทรดิ
ไอ้เกิร์เอาหน่อยดิ
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนแล้วกลัวเพราะมึงเลยไอ้ลูกเนี่ย
โอ้ยครับแต่นี้คลิปนี้เราจะไปรวมกับคลิปวันนั้นใช่ไหมเกิร์ เออผ่านผ่านมากี่เดือนแล้ววะเกิร์
ปีปีอะไรอ่ะ
เออคลิปวันนั้นเราจะไปรวมกับคลิปวันนี้นะเพราะว่าเรามากินไข่กินไข่ เค เอฟ ซี แบบว่าพิซซ่าในใจ เหี้ยโคตรเป็นโคตรเท่อะทุกคนแล้วทุกคนเห็นพี่ไหมแล้วแล้วคนไม่รักนะ ไอ้เกอร์เอาดิ เอาดิ
โอ้โหเหี้ยหาเล่นไวยังวะ
เอาดิ มึงเอาดิ
มึงมาคุยเลย ตัวเอาขาบักว่ะเห็นเห็น
มันเห็นกูไหม ทุกคนมันมันเกินไหม
หาเล่นต้องเจอขาบักว่ะวิ่งไหวอ่ะ
ก็คือเราอยู่ในพิซซ่าพิซซ่าโลตัสแอปทองอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่
ถ้าเราไปแอปทองคุยเลยวะโอ้ยโอ้โห หลุดไปได้ยังไง
เนี่ยพิซซ่าได้ไหมเราหมดไปเท่าไหร่เอาง่ายๆสามหมื่นล้านนะเฮ้ยเหี้ยมึงกินไงเนี่ยมันรักแบบว่ามึง
เดี๋ยวสาวสาวมองมึง
เฮ้ยเขาชอบกู
บอกไอ้เหี้ยมันเป็นตัวเหี้ยเลยวะ
ใช่เหรอเขาพูดงั้นเหรอพูดงั้นเหรอ เขาพูดงั้นเหรอ
ไอ้เชฟไอ้เชฟมึงโทรดิ
ว่าใคร
ฮะโทรเลยโทรหาใครได้โทรเลย
โทรเลยไง เกลือเดียวไอ้เกลือมึงเอาดิเอาดิ
โทรดิ โทรอีกแล้วไอ้เหี้ยโทรอีกแล้ว
ชักดิชักดิชักเปล่าดิ ไอ้เกลือเอาหน่อยเอา เอาหน่อย
อะไรชักว่าไอ้เหี้ย
เอาหน่อย มึงเอาหน่อยดิ
ตลกเหรอไอ้ชายฮะ มันตกมาเต้นอะไรอย่างเนี้ย
น้ำหนักแล้วว่าต่อไปน้ำหนักของพี่แล้ว
เออไอ้เกลือมึงอย่าเอา
แอคแน่เลยไอ้สัตว์คุย
เกลือมึงอย่าเอาเนี่ยมาตั้งดิเอาลงดิ
ไม่ไม่ถนัด
เอาเอาลงไปข้างล่างก่อนเซนนึงเออ เอาว่าสวัสดีครับสวัสดีด้วย มึงอย่าทำเหมือนเหมือนร่างทรงสิ
เดี๋ยวเพิ่งคนเล็กไอ้บอลนะเพิ่ง
ไอ้เกลือเอาดิของเรามาแล้วอะ
มึงจะเป็นคุยอะไรกันเนี่ย
ไอ้ต้นเอาดิอะ
ฮะ
ริมก็ได้ริมก็ได้ ริมก็ได้เอา
อะไร
ริมอะเอาดิ
ลืมแล้ว
เฮ้ยไอ้เกลือเอาดิเอาริมดิ
เหรอ ไอ้เหี้ยอะไรวะ ที่บอกสุดสั่งมา
ครับ
แม่งเกินคาด แค่อยากจะบอกว่าผมยังรอคุณอยู่ ให้คุณได้กลับบ้าน และตอนนี้คุณเป็นยังไง ไปอยู่กับชายใด แค่อยากได้ยินเสียง ผมเลยก็โทรไป แค่อยากให้คุณรับ
ดูดิน่ากินมันอะ
เฮ้ยเบอร์เอ็งจะรีบไปไหนวะ
คนดูกินดิน่ากินมันอะสองถาดเอาง่ายๆก็คือคนรวยเกินนะคนรวยเขากินกันไอ้เกินรวยแค่ไหนพูดดิเกินรวยแค่ไหนวะ
รวยคิดเหี้ยอะไรมึงเอาเอาตังค์คนละคนละสิบบาท
ไปดิป่ะไปเออ
แต่ถ้า บอยเอาคืนเลยเอาตังค์กูคืนเลย กูดีสมาธิกูหายหมดแล้วตอนนี้
ก็คือเอาง่ายนะเนี่ยเรา
เย็ด
ก็ไม่เห็นไหม เห็นไหมเฮ้ยร้อนร้อนเจอดิ
นี่เลย
ยังร้อน
มันทรมานจิตใจว่ะไอ้เหี้ย มันร้อนเกินใจแห่งเลยนะการกินไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่มีตังค์นะ
เอาอันนี้มึงซื้อมา
ซื้อมากลัวมาจากบ้านเลยว่ะ เฮ้ยโรงเรียนขอเป็ดตัวก่อน
อร่อยแบบหยุดไม่อยู่อะทุกคน เดี๋ยวมึงเคยกินไหม พูดถึง
รอมาเถอะ
พูดถึงพิซซ่ามันนั้นมันไปไหนมันวะ
กินปะ อุ้ยเงินไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อุ้ยเงิน
บอกเลยไม่มีความนับถืออ่ะ
ขนาดที่ชื่อเขาแจกให้นะแต่มันไม่ใช้นะใช่ไหม ทุกคนอันนี้แม่งโคตรอร่อยเลยอร่อยแบบอร่อยแบบอะไรไปเกิดไปเกิดมันอร่อยแบบอะไรวะ
พี่เป้พี่ลืมกด
ใช่เหรอ เอากัญชาไปดิ กัญชา
อ๋ออยู่มือเหรอ
เนี่ย อันนี้ไม่ได้ทำมาง่ายๆนะต้องบินไปประเทศประเทศอเมริกา ไปทำไม เขาเรียกไปตบ เกือบเดียว เกือบมันไม่กินแล้ว ใช่สิเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยกินแล้วไง
ไอ้กูยังไหวยังไงไม่ไม่ไหวให้กูวะ
ยังเหมือนตดเลย
มึงพูดถึงเหี้ยอะไรควาย
อ่ะคุณเหนื่อยไหมไอ้ยคุณอิ่มไหม เออคุณอิ่มไหม คุณอิ่มไหม
น้องกูเนี่ย
บินดิบินดิ เจอเอาดิมาลอง กินโชว์หน่อยดิ
บอกว่าเป็นเหี้ยเต็มร้านเลย
ไม่ให้มึงกินโชว์หน่อยสิ กินโชว์สักคำนึงอะคำนึงอะเออ
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย กูจะตายแล้ว
ก็ตายแล้วไง
เนี่ย
มึงเรียกกูอะไรไอ้เหี้ย ก็คืออะไรนะทุกคนเราเราโชว์ป่าใช่ไหมเกอเฮ้ยไอไอเฮ้ยอันนี้เราโชว์ป่านะเราสั่งมาไซส์ L ใช่ไหมแต่เด็กก็แดกไม่หมด
แต่เสือกแดกให้หมด อย่าไปให้ท้อต่อชีวิตดิ
เฮ้ยมึง มึงมึงทนายเกินไปแล้วอะ อ่ะคนละชิ้นอ่ะค่าชิ้นนี้
ขอพี่เงินต้องสองชิ้นเพราะพี่เงินกินน้อยที่สุด
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีเห็ดเห็ดแมวดำด้วยทุกคน
แบบไปแล้วเนี่ย เห็นอะไรนะ อะไรอ่ะ
แมวดำ
บีบดิบีบดิ
อ่าดูคือมันมีติ่งหีด้วยอะ เดี๋ยว
แกก็มารยาทหน่อยดิ ไอ้เหี้ยแม่ง แข่งกันได้แล้วก็ข้ามไปให้ควาย
เฮ้ยมีเห็ดหูหนูด้วยไม่ใช่
กลัวพี่เงินแดกหมดอีก
ต้องเสียเสียตังค์เพิ่มนะคะ
ไอ้เกินทุเรศเกิน
อะไร
ทุเรศเกินแล้วเนี่ย
มึงเรียกอะไร
อาชีพชิ้นแจกให้กูทำควยแล้ว แต่รู้ว่าไอ้มากูแบกแบกเองวันนี้
ไอ้เหี้ยกูไม่หมดอะ แบ่งคนละครึ่งนะ
ไม่แบ่งใครด้วยกูกินคนเดียวด้วย
ทำไมมึงกินไม่หมดวะแค่นี้เอง
เฮ้ยมึงเก็บใส่อะไรขนาดนั้นแล้ว
เออไอ้เหี้ย
โอ้ย
เปลี่ยนใส่หน้าอะไร
ไม่ยากเลยกินพิซซ่า
เกิดมึงกินโจ๊กหน่อยดิคำนึงทุกคนขอมา
ใครขอวะ
ไม่รู้ กูขอเองอะมึงมองกล้องดิมึงมองกล้องดิ มึงไอ้เกิมมองกล้อง
กูมองเหี้ยนะ
มองกล้องแบบใจรักอะ ทาหน้าด้วย ทาหน้าด้วย เอาทาหน้าด้วย เกิดทาหน้าด้วยดิ
เดี๋ยวพอก่อนมา พักก่อนพักก่อนพักก่อน
เอาดิ รับ
มึงโชว์ดิมึงโชว์ดิเพื่อน
เกิดเล่นตลกดิ เกิดเล่นตลกดิ เกิดเล่นตลกดิ
ตลกตลกไอ้เหี้ยไอ้ที่ผ่านเขาแดกกันอยู่เลยตลกไอ้เหี้ย
เอาดิเกิดดิ
ต้องเป็นผู้ดีมั้งแล้วอะ
เอาดิเอา
แต่มารีวิวแบบผู้ดี
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันมีดอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันเฮ้ยมันทาอะไรเนี่ย
ที่หายลำบากจังเลยพอดีเลย มือต้องได้นะการกินพิซซ่ามือต้องได้ อันนี้เก่งต้องเก่งรอด้วย ฮึบ เก็บกล่องง่วงๆว่ะ ไม่รู้นะจิบหายไปก่อนจะได้แดก
เฮ้ยนี่มัน พิซซ่าเขาสิงมาเกิน
ไม่เอาตรงตรงขอบไอ้เหี้ยตรงขอบ ขอบมัน
คือนะตอนนี้เราอิ่มแล้วนะคือมึงช่วยกินดิ
อือหือกูของกูเนี่ย
อ๋ออีกอย่างที่สุดท้ายอ่ะ
เออของมัน
ใครช่วยกูดิ
ไอ้เหี้ยแม่งทุกคนนะเรากินนะสั่งมาแม่งเหมือนว่าเราไม่โชว์ป่าให้คนข้างๆดูไงคนข้างสาวไงเราโชว์ป่าไงสั่งไซส์ L ไงแต่แดกไม่หมด
พูดไม่ได้ยินเลย ที่ว่า
อะไรอีกนะ
แต่แม่งเวยแดกหมด
กินไม่หมดเลยไอ้เกอ
เฮ้ยมึงจะทำเป็นคนดีหน่อยดิวะ
เอ้ย
มือก็มือดิ
แม่งลาดซอสเต็มเลย
ห่วย ทำให้ลูกคนหน่วยเฮีย
ไอ้เกอมึงกระโดดดิกระโดดตบกันดิ
หมอ
คนป่วย
เลือดออก
เตรียมมา
นกหวีดทำไมวะ
เฮ้ยเหมือนไหม่เลยวะนู่นอะ
เพื่อนนี้ใหม่เนาะพี่ชื่อไหนอ่ะเพื่อนนี้ใหม่อ่ะ
อะไรนะ บายเฮ้ยไปเฮีย
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนนี้ใหม่เพื่อนโอ้โห เพราะนี้ใหม่ตายอ่ะ
เกอรู้สึกไงตอนเนี้ย จุกวะ เนี่ยนี่คือผลกรรมที่เราสั่งมาเยอะนะใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะถ่ายนะก่อนกิน วี เอส หลังกิน
เขาเรียบเขาเรียบร้อยอ่ะไอ้เหี้ย
ต้นเอาดิ ตีลังกาดิ <laughs> อันนี้ต้นตีลังกาดิ เกลือเอาก็ได้อะ เกลือดิอะมึงลองเดินไปจ่ายค่าไฟดิ เกลือเดินไปจ่ายค่าไฟที ไอ้เกลือได้เยอะ สาสาวสวยด้วยอะ
โอ๊ย